โดยค่อยตีค่อยยังไปละบัดนี้เด้อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มามื้อนี้เพิ่นคือสิขนข้าวขนของลงแล้วเบิดแล้วเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะม้างตะลึมตึมตั้มอยู่มื้อนี้ก็สิปล่อยเชือกปล่อย เสาอันที่ว่าค้ำยึดไว้แล้วบาดนี้เนาะ เพราะว่าเราสิเอาส่วนนี้ไป ปุกกระตูบเนาะน่าจะเอา สังกะสีหรือว่าหลังคาแน่แหละพี่น้องเอ้ยเอาส่วนใดที่ว่า พอได้ไป เฮ็ดกระตูบพอได้พักเซาก่อนเนาะเราก็ได้ดื้อ พวกเสื้อผ้าหน้าแพรไปไว้จักไว้จั่งใดพี่น้องลุกตุ้งตุ้ยแล้วจักพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เราก็สิ ม้างหลังคาไปเฮ็ดกระตูบพี่น้องเอ้ยเนาะ ปรับหน้ามาทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยลมแน่มื้อนี้ใครอยู่ดอก แดด แต่ว่ามีลมพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องจังใดกะไปเบิ่งก่อนว่ามัน ปล่อยเชือกแล้วมันสิลงแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ว่ามี เอาเสาตัวนี้ก็ปล่อยเชือกตัวนี้แล้วเอาหลังคาก่อนสิปล่อยบึ้มโลดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิลงง่ายหรือบ่เนาะพอเราสิเอาลงอีหลีกับพี่น้องเอ้ยเนาะ โตพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เอา
ลูกชายเพิ่นบ่อยู่ซับเนาะ
เราสิม้างชวนได้ก่อนนี่นะ
เราว่าสิเอาหลังคาก่อนเหรอบ่บุญ
โอ้เอาหลังคาก่อนบ่
แม่น
อ๋อ อันลูกชายไปใช้ฉัน ไปใช้น่ะ เอา โอ้ โดย โอ้ทางพ่อเพิ่นขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะ กล้าขึ้นเด้อพี่น้องอย่ามันล่มเด้อพี่น้องเอ้ยแบบนี้เนาะ ลูกชายเราบ่อยู่
บ่อยู่เด้อบ่บุญ
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ โต เนาะ เฮาก็บ่กล้าขึ้นนำคือกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่ามันล้ม
โต
ท่าใดไป
เนาะเบิ่งแน่เบิ่งน้องงัดน้องไงออกกันนะ
มีแต่ขาจับเอาข้างล่างนี่แหละ
เนาะ เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าแพรนี่เราออกไปแล้วเนาะ
แม่น
เต็มอยู่พุ่นติเหมือนหมาคาบไปแล้วจัก
ว่า พ่อไว้ และ
โดย
เลี้ยงลำห้องเครื่องของไว้ก่อนแต่ว่าเอาขึ้นกระตูบมานั่นพอแล้ว
อืม โอ้
เฮ้ยอ๋อ
อืม
แสบหลังก็แสบพี่น้อง
ให้น้ำหนักหน่อย
เอา
โอ้ยเงินง่ายโอ้ย
ตัวมากนี่นะมันอยากอันนั้นแน่เนาะ
มากเฮือนนะ
ลูกชายเลยนะ
ซ่านี่นะ
แนมที่ก็ว่าแต่มันง่ายบัดพอลงมือดีนี่นะ
อ่า
ลูกเต้าเราเลยสะ
ไปน้อง
ไปนอง ไปหาหยังน่ะ
จักบูเหมือนกัน
ไปหาปลาบ่
อื ม
หาอยู่หากินไปจักแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ไกลว่ามองเพิ่นไป ฮะ อยู่ภู
อืม
ว่าอยู่ใกล้ ไปนำเพิ่นมานะไปช่วยกันไว้
มัน
ต้องไต่ขึ้นทั้งนี้เหรอ
พอพะเยาขึ้นบ่ได้แล้วพี่น้องยอมแล้ว
ขึ้นไปนั่งอยู่หัน
อืม
น้ำหนัก น้ำหนักหลายพี่น้องอย่ามันลุลงมา
อืม แต่ค้อนเนาะก็อันเดียวช่ำนะ
มีอันเดียวนี่นะก่อน
อันเดียวแล้ว
อืม เอา ขึ้นเทิงแล้วบัดนี้เอาขึ้นเทิงขึ้นงัดเทิงคือสิง่ายกว่าบัดนี้เนาะ
ถึงแล้วมันจะง่าย นี่แต่ว่าเฮาสิท่าหับอยู่ข้างล่างเลยกะเด้อ
เพราะว่าเอาอยู่บ่องนี้มันยากๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยินบ่
ต้องขึ้นเทิงพู้นนะพู้น
เดี๋ยวเฮาสิหับข้างล่างเด้อ
เนาะ อ่า โอ้ เนาะ
แต่เราปลดนั่นลบมันออกก่อน
ลูกชายไปหาปูหาปลาบ่หรือว่าแนวใด
แม่นเห็นเพิ่นว่าไปน้องว่าซั่นสิไป้หา
โอ
อยู่หากินบ่จักแหล้ว
อ๋อๆ โดย ถ้าว่าเราขึ้นงัดได้แถบอันนั้นได้แล้วก็มันก็สิไวอยู่ดอกเนาะ
แม่น
เอาหลังคาลงมาก่อนแล้วก็ เอาฝาเอาหยังลงแล้วก็หางัดตัวนั้นตัวนั้นไปใส่กระตุกแล้วก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า รื้อถอนลงแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ เด้อ อืม บ่กล้าขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ค่าน้ำหนักหลายนี่
ต้องมั่งหลังคาก่อนได้เนาะ
ฮะ
อ่า
มั่งหลังคาก่อนได้เนาะ
เราว่ามั่งหลังคาก่อนเราอะ
อ่า
ที่แรกว่าคอยว่าสิฮื้ออันพากระตาดออกเลย
เอาบ่าวประธานป้องเพิ่นสิ ขึ้นไปตีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เนาะ
มามา มา ช่วยกันลูกมา
ค้อนตกบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ้
โอ ค้อนตกแล้วฮะ
ระวังได้คนอยู่ข้างล่างเนาะทั้งกระซีปิ้ว้ใช่ไหม
โอ เนาะ เอาเนาะ โอ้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  ฮือแล้วฮือแล้ว
ระวังเด้องวดเด้อ งวดขึ้นบ่น่ะ
ไป สิขึ้นส่งค้อนตีเนาะ เนาะ เอาตีเลยตีเลย ตี ตีแห้งๆนะ
จบแล้วพอยาวเว้ย ก้อนรุดมือได้ ว่าตายหาดหนึ่งบ่
เอ๊บ เอ้ย ตีตี
ดีได้ลุงหนวด
ระวังเลยระวังไหลไปเลย โอ้โอ้
เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งได้ ยังตกใจได้ขวัญ
คอยแล้วพอเด้อบ่ต้องพ้าวเฮ็ดเด้อ
ค่อยๆค่อยๆ
เจ็บไหน
ระวังเด้อระวังเด้อ สังสีบาทได้ คำเลยฮื้อนั่นมีตัวเหยียบแล้วมันก็สิง่ายเนาะ นี่เราเหยียบอันน่ะแผ่นสังกะสีหลังคาอยู่เนาะมันยากๆแน่ เอา สั่งมองตีอยู่นะ เจ้าคือบ่เอาออกเทื่อละแผ่นมันจังมีหมองเหยียบก่อน มันบ่มีหมองเหยียบนะแบบนั้นน่ะ โอ๊บฮบเอาไป
คอยเด้อคอยเด้อ จะมีหมองเหยียบ เด้อระวัง
ขี้เมียงคักขี้เมียงแน่เนาะ
ต้องมีแสลงน้ำตาลเนาะ
อันนี้นะ งัดโลด บ่ฮักดอก เอองัดโลด อ๊บ
จักสีจัก
มามามา มามั่งช่วยแน่ โดย
เด้อมาเด้อซอยแน่ซอยแน่
บ่ลงน้ำแถวนี้มีขายน้ำ
เอาช่วยกันช่วยกัน พี่น้องเนาะ ทางนั้นกะ มั่งนะพี่น้องเลย มั่งเงินเชนะ โดยสบายดีเด้อ มาแต่คนมันบ่
มาว่าเพิ่นมาหาให้
โอ้โดยโดย มั่งเลยมั่งเลย เพิ่นมาซอยพี่น้องเอ้ยเนาะเอา สิแล้วไว้ดอกบัดนี้ สองสามคนน่ะ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตีเอาปลากระจาดออกก่อนเนาะทางล่างทางเทิงเอาหลังคาออกพี่น้องเอ้ย เนาะ หลังคา โอ้ เอาหลังคาแล้วอันงัดได้แล้วมันก็ได้สบายแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิได้ตีต่ำต่ำโลด เนาะ แต่ว่าปล่อยก็บ่ลงบาดนี้เพราะว่ามันเบาแหละ เนาะ มันเซอยู่แต่ว่ามันบ่ลงบาดนี้
ลงง่ายๆเลย
ปล่อยตัวนั้นตัวนี้ก็บ่ลงบาดนี้นะ
ย่านแต่ไม่รุดพี่น้อง ย่านแต่ไม่รุดพอมันไม่
อึ๊บ เนาะ ใส่เบิ่งดู โอ้ เบิดเอิดเติดบาดนี้เนาะ โอ้แล้วเอาอันเอาไปปูนั่นน่ะบ่ โอ้ตากล้องได้บาดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาเป็นตากล้องนะ
<laughs> ตากล้องแล้ว อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย
แน่ได้ว่า
อ่า
ยาวนี่
อ่า อ่า
มาแต่กินมันบ่ มาแต่ตัดกล้วย
อันนี้กระพากเพิ่นเอาไปปูกระตุบไปแล้วเนาะ ม้างเฮือนเซเนาะ มื้อนี้ม้างเฮือนเซมื้อนี้อันนี้ก็บ่ได้ตึงเนาะยังย่านหนึงอันนี้ ปล่อยได้แล้วบาดนี้ เอาทีมโลดตัวนี้มัน สั่นๆน้อยๆนะ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้เกือบจองไว้ซื้อได้เนาะ
แม่น
นะอุ้ยคือหยุดลงแล้วมาเช้า
นี่เสาตัวนี้มัน
ระวังเลย
เสาที่มันนี่
งานแบบเลยเชือกนี่กะ
มันงึ้งเลยเนี่ยมันงึ้งเลยมันแตกเกือบไปเนี่ย
ฮะ
บ่มันบ่ได้ตึงจังนี้อันนี้นะ
โอ้มันยังพอได้อยู่แล้ว
โอ้อยู่ในเสาตัวนั้นเชื่อ
อยู่เสาตัวนั้นพู้
เอาต้องขับบ่
เสาค้ำไว้เชื่อ
เอาผ้ากระจาดลงมาก็ได้เนาะ
ฮะ
ฮะ
รุดไปเลยเด้อบัดนี้เด้อระวังเด้อรุดไป
เด้นะ
เอา
เลยเด้อนี่
บ่ตอนนี้มันบ่ได้ดึงอิหยังมากมาย
บังกันได้เฮ้ย
ผู้ทั้งนั้น
เก็บเนาะ
ใจเย็นเด้อ โอ้ทั้งนั้นก็เฮ็ดหีบใช่ครับกันเลยพวก
มามามา เอ๊บสังกะสีไหลเด้อ เอา ลูกละมาเลย มาซอยกัน เนาะ
โอ้ผักกระจาดตัวนี้ยังมาอยู่เนาะ
เออนี่ไปขัง
ไปรุ่นมาแล้วซอยกันซอยกันได้ไปรุ่นเด้อ
เอ อใครดอกวัยรุ่น ขึ้นนี่ บริยานบาดมือวัยรุ่นนี่เนาะ
สู้พี่น้องสู้
โอ้โยกบึ้มบึ้ม
ปาดปากเนาะ เออนั่นแหละวัดไปแล้ว
มันจะเล็กตะปูแล้วแถวนี้
ปากเลยปากเลย
เอาถือว่า ได้ไฟล์หนึ่งแล้ว เนาะ หรือได้ข้างหนึ่งแล้วพี่น้อง แผ่นยังไม่อยู่ผากระจาดตัวนั้นเนาะ
แล้วขาปากเด้อขาปากเขาก็มีด้านเดียวครับ
เดียว
อึ๊บ
มันปวดฮะ
ໂອ້
คอยเด้อคอยเด้อ
เบิ่งถ้าปิดปากก่อน
ມ້າງນະໄວຢູ່ ບໍ່ເຫິງດອກເນາະ
เฮ็ดได้จ้ะ
ເຮັດນີ້ຊ້າ ມ້າງນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ອັນວ່າວິຖີພິຖັນເດ້ ມີແຕ່ງັດງັດຕີດອກໂລດ.
บ่ต้อง
ເຮີ້ຍເຮີ້ຍເຮີ້ຍ ໂອ້ຍ ເອີ ໄມ້ມັນຫັກໄດ້ຫັ້ນ ຢ່າ ໂອ້ຍເນາະ ໄມ້ມັນຫັກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
คอยเด้อทั้งตะพ่อนะ
ย่านเราออก เราแหลกออกเพราะลุงล้นได้เวลาเห็นเราเห็นเรียก
เหยียบไม้ตัวมันดอกอะนะ มันสิอันตราย
เห็นทุ่งขางเดียวก็ยังขึ้นสูงเลยเจ้า
บุ่มบ่ำบุ่มบ่ำเลย
ยังบัตรยังเลยบัตรเขียวบ่น่ะ
ลงเลยควายลงเลย
ถิ่มลงเลย
เฮ้ยครับ
โอ้โหต่ำต่ำต่ำข้าวเดียวเนาะ ให้ตีแห้งๆนึกว่าเจ้าก็ได้
อย่ามันล่มเลย
โอ้ยบ่ล่มหรอก ฮึ <laughs> ทางนี้ตีนยางลางทางนั้น
ตอนของเรา
โอ้ทางนั้นตีนยันหน่อยยันเอา ไป เอาดึงดึงมาค่อยตีใช่ไหมเออ
ตีแท้นะ ฮะ
ตีอยู่
อย่า
เอาเธอก่อนเหรอยำล่มเหรอ เอาโอ้ ไปไป โอ้ยับก่อนยับก่อน ยับก่อน ไป ใครอยู่ตอนฮื้อนี่ไว้เนาะ
บ่ได้พอมื้อ
โอ้ย
พอ2 ชั่วโมง
บ่ฮอดดอก2 ชั่วโมงอ่ะนี่ยังบ่ฮอด20 นาทีอยู่ มุมนี้เนาะ เอาสังสีลงก่อนแล้วจังตีพวกก่อนมันลงพี่น้องเนาะ เพราะว่าสังสีต้องไปมุงกระตุก ไว้มองผักเช้าแล้วก่อนเนาะ เบิ่งเด้อ ไปเบิ่งบอลที่ว่าเพิ่น คนเขาคนคลองไปก่อน
พี่ไทยจะเป้า
เป็นจังไดพี่น้อง แล้วไว้เนาะ แล้วไว้แล้วไว้ โอ้ เห็นแต่ภาพความทรงจำเนาะ โอ้ โอ้โอ้ ไหลเลยไหลเลย ไหลลงนี่ตกตุยลงนี่เลยนะนี่ เนาะ ໃສ່ເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນ. ປາໂຕ ອັນເກັບມາອັນບໍ່ນີ້ນະ. ໂອ້ ເນາະ ຖິ້ມໄວ້ແບບນີ້ເລີຍ. ໂຕ ຮະ
ຫຍັງ
ປາ
ປີ້ງເນາະ ປີ້ງເລີຍ
ປີ້ງເອົາແລ້ວ ປີ້ງປົງປີ້ງປາເນາະ ຈຸໄຟ ຢູ່ເຮັດກິນໃຫ້ເພິ່ນກິນນະເນາະ. ປາໂຕ ໂອ້ ເສື້ອຜ້າໜ້າແພ ເອົາມາກອງໄວ້ພີ້ເລີຍ. ເນາະ ແລ້ວກໍຕ້ອງເຮັດອັນວ່າເອົາຜ້າກະຈາດຫຍັງຮອງໄວ້ແຖວໂພນແຖວຫຍັງນີ້ ກໍເຮັດກົກຫຼັກຕອກແຄ່ກະໄມ້ນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວນະ. ອັນນີ້ເຮົາເອົາອັນມາປູແລ້ວເນາະ ເອົາອັນສັງກະສີມາຕອກໃສ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ມາຕອກພໍໄດ້ຊົນໄດ້ເຊົາກ່ອນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເຂົ້າມາເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ເອົາ ສຸມໄຟ ສຸມໄຟ ເຂົ້າຫາກະມາຕິ ແມ່ນຫາກະ ໂອ້
ກິນສຸກ
ພໍດີແລ້ວເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ເຮົາກໍຊິເຮົາເອົາຊື້ນ້ຳຊື້ໃນມາໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນ ຢູ່ນີ້ບໍ່ມີບໍ່?
ບໍ່ມີ
ບໍ່ມີຮ້ານຄ້າ. ໂອ້ຍເນາະ
ກໍເປັນຮ້ານນ້ອຍໆນະ
ຮ້ານນ້ອຍໆ ບໍ່ໄດ້ຂາຍອີ່ຫຍັງເລີຍ.
ຊື້ມາຕື່ມອີກໜ້ອຍເນາະ. ນ້ຳເພີ່ມພະລັງເນາະ.
ໂດຍ ໂອ້ ເນາະ ປິດຕຳນານເຮືອນເຊເນາະ.
ຕົວເມືອງນະ ຕາເນົາເບີນຕາ ໃຫຍ່ ໃຫຍ່ເລີຍ ປີນີ້ນະ.
ໂ
ອ້ ໄມ່ກໍມີ ມາຕາຍເລີຍ ມາໄປເມືອງເລີຍ ເລີຍ ເອົາເກາະໃນເລີຍຄັບ. ເນັດ ເນັດ ເນັດ
ໃກ້ລະ ໃກ້ລະເນາະ. ປີນີ້ເລີ່ມຕຶມຕາມລົງກໍແມ່ນຈົບພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ເອົາ ຮັບເດີ. ຊ່ອຍກັນຄາວດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕາມຂັ້ນຕອນໄປເນາະ. ຫາຊື້ນ້ຳຊື້ໃນຊື້ໄປຕື່ມກັນເນາະ ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂອບຄຸນ
ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເອົາຊັ້ນ ພາກັນໄປ ອອກໄປຊື້ນ້ຳຊື້ໃນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າຮ້ານຄ້າແຖວນີ້ມັນບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄກ ຮ້ານຄ້າກໍໄດ້. <laughs> ເປັນຕີນີ້ຕຶ້ມຕຶ້ມຕັ້ມ ຂຸດເສົາລົງຄາວດຽວເນາະ ເຫັນເນາະ. ການມ້າງນີ້ໄວເນາະ ເພິ່ນຊ່ອຍກັນ. ງັດຕຶ້ມຕັ້ມຕັ້ມ.
ຊື້ນ້ຳມາໃຫ້ກໍໄດ້ພໍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ
ຮ້ານຄ້າແຖວນີ້ບໍ່ມີເອັມຮ້ອຍເນາະ. ອໍ ເອົາຢູ່ບໍ່ອັນປອກນັ້ນ?
ໂອ້ຍ ຕອນແລງກ່ອນ.
ຕອນແລງບໍ່?
ຕອນແລງກ່ອນ ຍັງວຽກນີ້.
ຄົນ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່
ຮະ ບໍ່ເອົາບໍ່ ຍົກໂປ້?
ເຈັດຄົນເນາະ. ດຽວຊື້ນ້ຳເຕີມພະລັງມາໃຫ້ກ່ອນເດີ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍໄດ້ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ຄ່ອຍຕີຄ່ອຍຫຍັງໄປລະບາດນີ້ເດີ.
ເລກຊື້ຄໍຍາວໃຫ້ເດີ.
ຮະ?
ເບຍຄໍຍາວຕົວແລງ.
ເບຍຄໍຍາວ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເອົາແບບບາດຄໍຫັ້ນບໍ່? <laughs> ເລີດນະ. ເອົາ ສຳລັບພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວບຸນຂໍຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີ ສຳລັບພີ່ນ້ອງເນາະ ພາກັນອອກໄປຊື້ນ້ຳຊື້ໃນເນາະ ດຽວເພິ່ນຄ່ອຍເຮັດໄປເນາະ. ພົບເຈີກັນໃໝ່ EP ໜ້າພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ປິດຕຳນານເຮືອນເຊນໃນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.